ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้เราจะมาทำเมนูปลาร้าทอดกรอบแซ่บ ใส่แป้งปรุงรสครบสูตรรสเผ็ดตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยปลาร้าปลากระดี เคล้าให้เข้ากัน จากนั้นชุบลงในไข่ไก่ที่ตีพอแตก ตักขึ้นคลุกเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิ นำปลาร้าปลากระดีลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ โดยใช้ไฟปานกลาง ทอดจนสุกกรอบแล้วตักขึ้นเตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่กระเทียมและพริกขี้หนูสับ ผัดจนมีกลิ่นหอม ใส่พริกชี้ฟ้าเหลืองสับ กระชายสับ ตะไคร้สับ ข่าสับ ใบมะกรูดซอยเป็นเส้น และกระเทียมเจียว ผัดให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย แล้วใส่ปลาร้าปลากระดีที่เตรียมไว้ และพริกขี้หนูแห้งทอดหั่นแฉลบ ผัดให้เข้ากัน แล้วปิดไฟตักใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู ปลาร้าทอดกรอบแซ่บ